โอ้ตัวเปล่า ให้กินตัวเปล่าจะยี่เจียนนะ ชื่อเนียนดีเลยคนนี้ป้อนโอ้นี่ อย่าได้เตียว นี่คนนี้ป้อนเนาะ นี่ โอ้จัดเตียว เฮ้ย ให้ตัวเต่า เตีย ตัวจะตัวแล้วจะตัวจะจะเต่าเนาะ chỉ lấy nó đó thì sao tôi nó cũng nó là nó nông nó cái cổ ngua thì tôi là thì sẽ đỡ đó thì không gì đó มันนี่มันเด้อได้นกเขาได้ไก่ป่าได้ นกตูได้โอ้หลายอย่างหลายแนว และหลายตัว มันที่สุดเลย ครั้งนี้มาครั้งทำอิฐอยู่ในของเขตนี้ได้ สี่ห้าตัว ถือว่าดีใจมากๆเลย เราก็ไทยสำนีให้สุเจ้าบังเนอร์มูมูเพื่อนๆทุกสหาย มาม่วนนำกันเด้อ โอเคสำนี้ละตัวเล็กตัวโน้นนะ อันนี้ปอเนาะ เจ้าเจียเนาะนะนี่ เจ้าเล่นไหลเนาะ ก็หน่อยก็ ตัวเกนะแต่ปุ่นทันแล้วนะ กินเนาะโอ้ ตัวนี้ตัวปอแล้วนี่ ตัวปอ เป้ตัวปอนะ เจ้าเจียนะเจ้าเล่นไหลตีตัวเจ้าเล่นไหล นี่ ที่เจ้าเล่นไหลแล้วนะ ที่เสด็จนะ ที่จิตต่อตัวให้กูที่ตัว ตัวเราก็ตัวให้กูละน้องให้กู ตัวละเป้ตัวนะนะอีตัวยันดานะ ยันดา เป้ปลงจิตสุดโล ที่เราสุดไทยเราจะใช้สุด ลืมเนี่ยลืมเราลืมบัตรเชื่อมาไทยเราใช้ด้วยนะ โอ้มันติดเตียวเป้ น้องนอตัวตัวละเป้ตัวนะ ไทยเราจะใช้สุด ไม่เชื่อมาไทยด้วยเราใช้ได้ น้อง ตัวนกดับน้องนอไทยตัวนี้ใช้ นี่ต้องได้ตัวน้องนอนกดับ รอบเดียว จุนนอนซะเลย เอ๊ะอะไรเกี่ยวกับนกดาเนาะ คือที่พูดอยู่นะ คือที่นี่ใช้ได้ รอบเดียว จุนนอนสู้นกดานี่ มันก็เตียวละ นอนสิมันก็เตียวนกดา แต่ของมันจะกันอยู่เล็บปล้องนอนสิละ มันก็เตียว ท่านนี่ใช้ได้หรือสามารถไทยด้วยได้ ท่านนี่ใช้ สามารถไทยด้วยได้ ตัวละเป้ตัวไก่เทตรงว่าเนาะก็ที่สุดเลย ตัวที่สุดตัวจะตัวเลย ตัวน้อยตัวกว่านะ ตัวที่อ้อยตัวน้อยนะ ตัวที่เป้ตัวน้อยนะตัวที่เปล่าตัวน้อยนะ เป้ตัวไก่เทียแล้วตัวตุงกว่าเทีย ตันทอเลยเนาะเปล่าตุงกว่าเลย ตัวที่ตัวตัวตัวไก่กูจะตัวเลย ดอกกูด้วย โอ้ มันมันเลย มาเธอหนึ่งได้สี่ตัว นกเขาตัวหนึ่งเนอะ ไก่ป่าแม่สี่ ได้สามตัว โอ้มันมันเลย ดีใจมากๆกับเจ้ามาเท่นี้ถือว่ามันที่สุด มาเห็นหลายตัวเนอะแปดตัว ยิงได้สามตัวเนอะกับนก ตูตัวหนึ่งอย่างนี้นะ ผู้ใดยังบ่เห็นไปเที่ยวป่านี่มานำข้าพเจ้าไปเนอะ ข้าพเจ้าจะพาให้มันเดี๋ยวนี้เนอะเทือนตอนนั้นเนอะเทือนต่อไปนะ ไทยเดี๋ยวนี้ให้พระเจ้าเบิ่งเนอะหมู่เพื่อนทุกสหายทุกคน ให้ได้เบิ่งเนอะ